สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Law Insight วงในเล่ากฎหมาย by Ohm's Law ติวเตอร์ไมค์ค่ะ
ติวเตอร์แจนค่ะ
เจอกันอีกแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้วไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ย
เจอกันตลอดไป โอเค
ใช่ แต่ว่า EP เนี้ยมันจะมาต่อจากครั้งก่อนหน้านี้
วิชาทรัพย์เหมือนเดิม
ที่เราคุยกันคือวิชาทรัพย์ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครติดตามรายการเราเนี่ยก็จะพอจะรู้แล้วแหละว่าน้องแจนมาในเรื่องของการสร้างโรงเรือนในที่ดินของผู้อื่นกับ
ค่ะ
สร้างโรงเรือนลุกล้ำที่ดินของผู้อื่น
ลุกล้ำ
ทีนี้มันยังมีวิชาทรัพย์อีกหนึ่งเรื่องก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ทางจำเป็น
ค่ะ
ยังไงคะน้องแจน
ทางจำเป็นเนี่ยมันก็จะอยู่ที่มาตรา1349แล้วก็มาตรา1350มี2 มาตราอีกแล้วชอบอะไรแบบนี้ที่แบบมันต้องดูยังไงมันต้องใช้ยังไงใช่ไหมวิธีการดูเนี่ยให้แยกแบบนี้เลยค่ะพี่ไมค์
ค่ะ มันคล้ายๆกัน ค่ะ
ถ้าเป็นมาตรา1349เนี่ยมันจะเป็นกรณีที่เป็นที่ดินตาบอด
ค่ะ
ไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะก็คือถูกปิดล้อมหมดเลยและไม่มีทางออกแล้วต้องการที่จะฉันอยากได้ทางออกอ่ะ
ค่ะ
แบบเนี้ย ถ้าจะเปิดขอทางจำเป็นต้องขอตามมาตรา1349
โอเค
แต่ถ้าสมมติว่าเดิมทีเนี่ยมันมีทางออกอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยที่ดินน่ะมันกว้างเกิน
ค่ะ
ก็เลยอาจจะมีการแบ่งขายบางส่วนให้กับคนอื่นไป พอแบ่งขายเสร็จปุ๊บไอ้ที่ดินที่แบ่งขายมาแล้วเนี่ย ไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะ
อ๋อ1349ตาบอด1350แบ่งแล้วตาบอด
ใช่เป็นแบบนั้นอันนี้ก็คือวิธีการแยกในเบื้องต้นว่าเราจะใช้1349หรือ1350ทีนี้ไอ้1349เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วว่าถ้าถูกปิดล้อมหมดเลยไม่มีทางออกเลยนะใช้มาตรา1349แต่ความน่าสนใจเนี่ย
โอเค ค่ะ ค่ะ
คำพิพากษาฎีกาส่วนใหญ่โดยทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะชอบอ้างเรื่องกรณีที่อุ๊ยเดิมทีมีแล้วแบ่งแล้วก็เลยไม่มีทางออกเขาก็เลยมาขอตามมาตรา1350แต่เชื่อไหมคะว่าเปิดด้วยมาตรา1350แต่มักที่จะปิดจบด้วยมาตรา1349
ค่ะ เพราะอะไรในเมื่อมันแบ่งเนี่ย
เพราะอะไรเพราะหลักเกณฑ์ของมาตรา1350น่ะเขามีหลักเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะแบบต้องแบบเข้มงวดตามเขาเลยอ่ะมันถึงจะใช้ถูกต้องถึงจะเข้ามาตรา1350ได้ถึงจะขอเปิดตามมาตรา1350ได้ซึ่งหลักสำคัญเลยอ่ะเน้นย้ำสุดเลยว่าก่อนที่จะขอเปิดทางตามมาตรา1350ได้มันต้องเป็นเรื่องที่เดิมเนี่ยมันต้องมีทางออกมาอยู่แล้ว
เคร่งครัด ค่ะ
แล้วพอแบ่งไปปุ๊บมันไม่มีทางออกอันเนี้ยเราต้องใช้มาตรา
1350
1350ทีนี้พอมันแบ่งแล้วไม่มีทางออกคำถามคือแล้วฉันต้องขอผ่านที่ดินแปลงไหนอ่ะเพราะถ้าเป็นมาตรา1349เนี่ยก็มันล้อมอ่ะก็ขอได้หมดอ่ะอยากขออันไหนก็ขอเลยแต่ถ้าเป็น1350ขอได้เฉพาะแค่ที่ดินที่ได้มีการแบ่งแยกแบ่งโอนมาเท่านั้นสมมติว่าเป็นของพี่ไมค์แปลงใหญ่เลยพี่ไมค์แบ่งขายให้หนูแล้วหนูไม่มีทางออก
อ๋อ ค่ะ
แต่เดิมก่อนแบ่งพี่ไม่มีทางออกนะพอแบ่งเสร็จปุ๊บหนูไม่มีทางออกแล้วอะถ้าหนูจะขอเปิดทางหนูจะไปขอเปิดทางกอไก่ขอไข่คอควายแบบนี้ไม่ได้หนูต้องเปิดผ่านทางที่ดินพี่ไม้ที่ได้แบ่งแยกแบ่งโอนมาเท่านั้น
นี่คือมาตรา1350ถูกไหมโอเค
50 ใช้ซึ่งมันจะเป็นจุดตัดกับมาตรา 1349เพราะ 1349มันขออันไหนก็ได้
สี่ อ่า ค่ะ
แค่ปิดล้อมอยู่อะขอได้หมดเลย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น1350ต้องที่ดินที่ได้แบ่งแยกแบ่งโอนเท่านั้น
ค่ะ
ต่อมาจุดตัดอย่างที่2ที่มันต่างกันที่จะเห็นได้ชัดเลยก็คือว่าถ้าเป็นการขอเปิดทางจำเป็นตามมาตรา1349เนี่ย โอเคแหละเราสามารถขอได้หมดทุกที่ที่ไหนก็ได้แปลงไหนก็ได้ที่ล้อมอยู่ขอได้หมดเลยแต่ต้องดูถึงความเสียหายด้วยนะต้องให้มันเสียหายน้อยที่สุดก็คือพอควรและเสียหายน้อยที่สุด
อืม อ๋อความเสียหายที่ว่าคือความเสียหายของที่ดินที่เราจะไปขอนั่นแหละ
ใช่ใช่ค่ะแบบอย่างเช่นสมมุติว่าหนูบอกว่าหนูอยากผ่านที่ดินกอไก่แต่ข้อที่จริงความว่าถ้าหนูเอาที่ดินกอไก่เนี่ย
ค่ะ
กอไก่เขาต้องรื้อนะเพราะไอ้ทางที่หนูจะขอเป็นถนนใช้ผ่านเพื่อออกไปสู่ถนนสาธารณะได้เนี่ยคือมันไม่มีสภาพเป็นทางมาเป็น10 กว่าปีแล้วอะ
ค่ะ
คือกอไก่เอาของเอาอะไรมาวางจนมันไม่มีสภาพเป็นทางแล้วอะถ้าจะใช้ทางเนี้ยต้องรื้อ
ค่ะ
ต้องมานั่งทำทางซึ่งมันต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากเลย
อืม
ถามว่าพอควรจำเป็นไหมแล้วเสียหายน้อยที่สุดปะก็เริ่มไม่แล้วแต่ทีนี้หนูก็บอกว่าอ่ะแล้วทำไมถึงไม่ไปที่ดินของขอไข่ล่ะหนูก็อ้างว่าที่ไม่ไปของขอไข่อ่ะมันไกลถ้าหนูออกไปแล้วหนูต้องไปกลับรถหนูต้องใช้เวลาไปทำงานเนี่ยถ้าผ่านที่ดินกอไก่อ่ะ5
ค่ะ
นาทีหนูถึงแล้วแต่ถ้าที่ดินขอไข่อ่ะโอ้ยเดี๋ยวไปกลับรถเดี๋ยวรถติด30 นาทีหนูยังไม่ถึงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูเลยอยากได้ที่ดินกอไก่ กรณีแบบเนี้ยโอเคแหละที่ดินกอไก่ใกล้กว่าก็จริงแต่มันเสียหายเยอะไงแต่ถ้าดินขอไข่เนี่ยมันมีสภาพเป็นทางอยู่แล้วอ่ะ ก็แค่ขอเปิดแล้วผ่านได้เลยอ่ะไม่ต้องรื้อไม่ต้องทำอะไรเลยมันผ่านได้เลยอ่ะ
ค่ะ
ก็ต้องเอาที่ดินของขอไข่เพราะอย่างที่บอกว่าพอควรและเสียหายน้อยที่สุด
อ๋อ บางคนเข้าใจว่าพอควรและเสียหายที่สุดอะคือเรา
ไม่ต้องยึด
ไม่ใช่เราต้องไปดูเจ้าของที่ดิน
ถูกเพราะว่าเราจะใช้ที่ดินเขาอะก็ต้องให้เขาเสียหายน้อยที่สุดเราจะเอาแค่ความสบายของเราเนี่ยไม่ได้
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็น1350หนูแบ่งมาจากที่ดินพี่ไม้ใช่ไหมหนูต้องขอผ่านที่ดินพี่ไม้เท่านั้นและพี่ไม้จะมาอ้างว่าอุ๊ยที่ดินกอไก่อะเสียหายน้อยกว่านะ
อืม อืม
ทำไมไม่เอาที่ดินกอไก่ล่ะไม่สนแม้ว่าที่ดินพี่ไม้เปิดมาแล้วมันจะเสียหายมากกว่าก็ต้องเอาที่ดินพี่ไม้เพราะหลักของเราก็แบ่งมาจากที่ดินแปลงไหนอะก็ต้องขอที่ดินแปลงนั้นแม้มันจะเสียหายมากกว่าก็ต้องเอาที่ดินแปลงของพี่ใหม่
ค่ะ อ๋อ เรียกง่ายๆคือพี่เป็นคนทำให้เราตาบอด
อ่ะใช่พี่ใหม่ก็ต้องรับผลกรรมตรงนี้ไป
เออใช่
มันก็จะเป็นแบบหลักวิธีการคิดที่แบบเอาไว้เป็นการจำก็ได้บางทีเราแบบว่าอุ๊ยอันนี้มันดูเสียหายน้อยกว่านะมันดูน่าจะได้นะไม่ได้ค่ะถ้าเป็น1350 ต้องแบ่งแยกแบ่งโอนที่ดินแปลงนั้นเท่านั้นไม่ต้องสนใจเรื่องของความเสียหายอะไรเลย
อ๋อ อ๋ออันนี้คือที่ดินตาบอดทีนี้น้องน้องแจนคำว่าที่ดินตาบอดมันคงไม่เป็นคำที่ใช้ในตัวบทหรอกมันก็คือภาษาที่เราใช้กันนะเนาะ
ก็คือทางจำเป็นถ้าตัวบทก็ใช้คำว่าทางจำเป็นแต่ถ้าให้นึกภาพง่ายๆทางจำเป็นมันก็คือเหมือนเป็นแบบเป็นที่ดินตาบอดไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะซึ่งศาลฎีกาก็ใช้คำนี้นะศาลฎีกาก็บอกว่าเมื่อมันถือว่าเป็นที่ดินที่ถูกปิดล้อมไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราอาจจะเรียกกันว่าแบบเป็นทางตาบอดแต่ว่าศาลฎีกาอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าตาบอดแบบทุกฎีกาขนาดนั้นแต่ศาลฎีกาก็ใช้คำว่าถือว่าเป็นที่ดินที่แบบอยู่ด้านในไม่ได้มีทางออกสู่ทางสาธารณะ
อ่าอ่า อ่าฮะ ก็คือจำเป็นต้องใช้ อ๋อเหรอ ค่ะ อ๋อ เป็นทางตาบอด อยู่ด้านในไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะ
ก็คือแบบถูกปิดล้อมหมดเลย
ไม่มี
ถูกที่ดินแปลงอื่นล้อมหมดเลย
ทางสาธารณะคือถนนอะไรทำนองนี้
รวมถึงแม่น้ำด้วยนะเช่นแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเงี้ย
อืม
เราถือว่าเป็นแม่น้ำที่ยังคงสามารถใช้สัญจรไปมาได้อยู่ถ้าสมมติว่าบ้านหนูอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาถือว่าหนูมีทางออกสู่ทางสาธารณะนะบางคนบอกว่าโอ้โหแล้วแม่น้ำเจ้าพระยาแต่งตัวสวยเลยนั่งเรือน้ำกระเด็นหนูยังคงถือว่ามีทางอยู่อีกหรอคะถือว่ามีค่ะ
ค่ะ อ๋อ นั่งเรือ อืม อืม
เพราะว่าทางสาธารณะไม่ได้หมายความแต่เฉพาะทางบกเท่านั้นแต่รวมถึงทางน้ำด้วย
ค่ะ อ๋อแต่ทางน้ำที่ว่าก็ต้องเป็นทางน้ำที่เป็นทางสาธารณะเหมือนกันเพราะว่า
ใช่ ใช่ก็คือยังใช้สัญจรไปมาอยู่
อาแต่มันจะมีทางน้ำบางกรณีอันนี้ก็คือจากที่เคยอ่านมาก็คือมันจะมีทางน้ำบางกรณีที่มันไม่ได้มีมันไม่ถือว่าเป็นทางออกสู่ทางสาธารณะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะอันนี้ก็ถือว่าตาบอดแหละ
ใช่ค่ะ ก็คือวิธีการดูก็ดูว่าไอ้คลองหรือแม่น้ำพวกเนี้ยยังมีคนใช้เรือในการสัญจรไปมาอยู่ไหม
อ๋อโอเค
ถ้ามันยังคงมีอยู่แต่แค่คนไม่ใช้เพราะมันไม่สะดวกถือว่ามีทางออกสู่ทางสาธารณะแล้วจะมาขอเปิดทางจำเป็นไม่ได้แต่ถ้าแบบ
อืม อ๋อ
คือมันมีคลองแหละแต่ต้องอาศัยจังหวะน้ำขึ้นน้ำลง
ค่ะ
ถ้าฝนตกเยอะๆเนาะในคลองก็จะมีน้ำแต่ถ้าช่วงไหนหน้าร้อนอย่างเงี้ยมันไม่มีน้ำเลยอ่ะคลองก็แห้งเลยอันเนี้ยไม่ถือว่ามีทางออกสู่ทางสาธารณะ
อืม ก็เลยต้องมาขอทางจำเป็น
ใช่ก็สามารถขอเปิดทางจำเป็นได้
ซึ่งจะเข้า 1349หรือ1350ก็ต้องแล้วแต่กรณี
แล้วแต่ข้อเท็จจริงไปซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็น1349เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของถูกแบ่งมาไง
อ๋อ ใช่ๆส่วนใหญ่จะไม่ได้แบ่งแต่มันก็มีนะบางทีที่แบบว่าแบ่งอะแล้วก็แบบ
ใช่ แบ่งมาแล้วแล้วไปเจอคลอง
เออแล้วก็แบบ
อันนี้ก็อาจจะเป็น1350ได้
เจ้าของเดียวไม่ให้ไงเอาที่ไปทำหมู่บ้านจัดสรรถ้าคุณอยากได้คุณก็ต้องแบบว่ามาจ่ายเงินอะไรทำนองนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เจอในชีวิตประจำวันเฉยๆอืม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ ซึ่งแบบจุดตัดประกันต่อมาเนาะของ1349กับ1350ที่เห็นได้ชัดเลยคือเรื่องของเงินอย่างที่พี่ไมค์พูดเมื่อกี้นี้เลยว่า
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่แล้วที่คนจะขอตาม1350เพราะอะไรไม่อยากจ่ายเงินไง
ใช่
เพราะการขอเปิดทางจำเป็นตาม1350น่ะไม่ต้องจ่ายเรื่องของค่าใช้ทางแต่ถ้าเป็นการขอเปิดตามมาตรา1349อ่ะมันต้องมีการจ่ายเงินเป็นค่าใช้ทางตรงนี้ด้วยคนก็เลยมักจะยื่นเป็นประเด็น1350มาแต่สุดท้ายแล้วก็ถูกปิดจบด้วย1349ก็ต้องจ่ายเงินอยู่ดี
ค่ะ อ๋อ โอเค อืม ค่ะ
ใช่
อ๋อ1349เนี่ยมันตาบอดตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ
ถ้าเราอยากจะไปขอทางจำเป็นหนึ่งแหละมันจะต้องไม่เสียหายกับเจ้าของทรัพย์เกินควรสองคือเราต้องเสียเงินให้กับเจ้าของที่ดินหรือเจ้าของทรัพย์ด้วยแต่ถ้าเป็น1350คือตอนแรกอ่ะมันก็เป็นที่ดินกองเดียวอันนี้แหละไม่อะไรเลยแต่พอมีการแบ่งปุ๊บมันทำให้อีกที่หนึ่งตาบอด
ถูกต้อง ใช่ใช่ค่ะ ตาบอดใช่
เราต้องขอทางจำเป็นกับที่ดินแปลงนั้นเท่านั้นส่วนเรื่องเงินเนี่ยเราไม่ต้องชำระให้กับเจ้าของที่ดินเพราะเขาเป็นคนแบ่งให้เราแล้วทำให้เราตาบอด
ไม่ต้องจ่าย ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
ซึ่งไอความเสียหายของเจ้าของที่ดินเนี่ยเราไม่ต้องคำนึงถึงมันไม่เหมือนกับ1349
ใช่ใช่เนี่ยหลักๆมันก็จะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราจะพูดถึงตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่แบบ
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ
พี่ติวเตอร์บอกว่าเอ้ย1350แล้วมันมาปิดจบที่1349 มันคือยังไงอะลองแบบสักตัวอย่างหนึ่งเนาะ
เออ สักหนึ่ง
สมมติว่าหนูเนี่ยมีที่ดินซึ่งถูกปิดล้อมอยู่เลยนะ
ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าเอางี้ไม่เอาดีกว่าเป็นที่ดินที่มีทางออกดีกว่าเนื้อภาพนะ
อืม
เป็นที่ดินที่มีทางออก หนูเนี่ยแบ่งที่ดินให้กับพี่หมาย
ค่ะ
พี่หมายกลายเป็นที่ดินตาบอดแล้วโดยหลักถ้าพี่หมายจะขอพี่หมายต้องขอมาตราอะไร
1350
ถูกต้องแล้วต้องขอผ่านที่ดินใครที่ดินหนู
ใช่
ทีนี้ปรากฏว่าพี่หมายร่ำรวย
ค่ะ
ไปซื้อที่ดินแปลงที่มันอยู่ติดกันซึ่งที่ดินแปลงนั้นเนี่ยมันมีทางออกสู่ทางสาธารณะนะพี่หมายไปซื้อต่อจากมาเขาเลยซื้อเสร็จปุ๊บเท่ากับว่าตอนนี้พี่หมายมีทางออกยัง
ค่ะ อ่า เท่ากับว่าก็ต้องมีแล้วสิก็ซื้อข้างๆอ่ะ
ใช่ ถูกต้องเพราะมันอยู่ติดกับของเราเลยที่มันตาบอดแต่เราได้ที่ดินมาใหม่ที่มันมีทางออกสู่ทางสาธารณะแล้วแปลว่าตอนนี้พี่ไมค์มีทางออกแล้วจะมาขอเปิดทางจำเป็นได้ปะ
ใช่ไหม อ่าใช่ ค่ะ ค่ะ ได้หรือเปล่าน้องแจน
ทางจำเป็นมันเกิดขึ้นและมีอยู่ตามความจำเป็น เมื่อพี่ไมค์มีทางออกแล้ว
อ๋อ ก็ไม่จำเป็นแล้วสิ
ถูกพี่ไมค์ก็ขอเปิดทางจำเป็นไม่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทีนี้หนูเพิ่มข้อเท็จจริงไปอีกว่า
อืม
ไอ้ที่ดินที่พี่ไมค์ซื้อมาปรากฏว่าวันหนึ่งรวยคนเราเนี่ยมันก็จนได้
อือฮึใช่
พี่ไมค์ก็เป็นหนี้ไปกู้ยืมมาไม่มีเงินคืนเขาสุดท้ายถูกเจ้าหนี้ฟ้องพี่ไมค์ก็ไม่มีเงินชำระเขาอยู่ดีอ่ะศาลก็พิพากษาเข้าสู่กระบวนการบังคับคดีไปแน่นอนพี่ไมค์เก่งบังคับคดีอยู่แล้ว
ค่ะ อือฮึ อุ๊ย
ถ้าพี่ไมค์ไม่มีเงินไปจ่ายเขาอ่ะเขาก็ต้องยึดที่ดินที่พี่ไมค์มีเขาก็เลือกยึดที่ดินที่มันมีทางออกสู่ทางสาธารณะเพราะขายได้มันได้เงินดีกว่าเขาก็ยึดที่ดินแปลงนั้นไปก็ขายทอดตลาดมีกอไก่ซื้อได้มาแล้วเท่ากับว่าพี่ไมค์เนี่ยไม่ใช่เจ้าของที่ดินแปลงที่มีทางออกสู่ทางสาธารณะนะ
ยึดที่ดินอือฮึ ค่ะ นั่นน่ะสิ
ถูกต้องไหมเท่ากับพี่ไมค์เหลือที่ดินแปลงเดียวแล้วคือที่ดินที่มันตาบอดอยู่ อยากได้ทาง กลับมาขอเปิดทางจำเป็นตามมาตรา1350ได้ปะ ได้ไหม
คือถ้าไม่รู้มาก่อน ก็จะคิดว่าได้
เพราะว่ามันแบ่งมาจากหนูใช่ปะพี่ไมค์ก็ดูเหมือนน่าจะมาขอหนูได้ใช่ปะแต่1350มันเกิดมีแล้วถ้ามันหายไปมันจบนะคะ
ถูก ใช่ ความจำเป็นเนี่ยถ้ามันหยุดจำเป็นเมื่อไหร่คือมันจบนั่นคือ1350
มันจบ ถูกคือจะบอกว่ามันคือ1350ไม่ได้จริงๆมันคือ1349ด้วยไอ้หลักตรงเนี้ยทางจำเป็นเกิดขึ้นและมีอยู่ตามความจำเป็นอ่ะมันใช้ได้หมดทั้ง1349และ1350แต่เรื่องเนี้ยความสวยของมันก็คือว่าเดิมทีพี่ไมค์สามารถขอ1350ได้
อ๋อ ค่ะ
แต่พี่ไมค์มีทางออกแล้วไงพี่ไมค์หมดสิทธิ์ตามมาตรา1350แล้วเพราะฉะนั้นต่อให้ในอนาคตข้างหน้าพี่ไมค์ไม่มีทางออกเหมือนเดิมพี่ไมค์ก็จะมาขอเปิดทางจำเป็นผ่านที่ดินหนูตามมาตรา1350ไม่ได้แล้วเพราะสิทธิ์ตาม1350มันมีแล้วมันหายไปแล้ว
อืม นั่นแสดงว่าถ้าพี่ต้องไปขอ
ก็1349ไง
อื
พอเป็น 1349ปุ๊บทีนี้พี่ขอใครก็ได้เลยขอหนูก็ได้ขอคนอื่นก็ได้
ม แต่ ต้องเสียเงิน
ถูกแต่ต้องเสียเงิน
อือหือ
ก็จะเป็นแต่ก็ไม่แน่การที่พี่ไมค์ขอผ่านที่ดินคนอื่นอาจจะใกล้กว่าขอผ่านที่ดินหนูไง
อืม อ่าใช
ผ่านที่ดินหนู่ไม่ต้องจ่ายเงินก็จริงอะแต่รถติดนะ
อืมอืมใช่ใช่
แต่เปลืองค่าน้ำมันนะแต่ถ้าขอที่ดินแปลงอื่นตกลงกันจ่ายเงินเดือนละ 2-3 พัน หักลบดูแล้วเอ้ยมันน่าจะดีกว่านะมันอาจจะดีก็ได้
นี่ คือความจำเป็น
มันคือความจำเป็น
ทางจำเป็นมีอยู่เท่าที่จำเป็นพอไม่จำเป็นคุณก็
เกิดขึ้นและมีอยู่
หมดโปร
ถูกต้อง
ก็ไม่สามารถที่จะขอทางจำเป็นตามมาตรา 1350หรือ1349ได้แต่ถ้าหากว่าหมด1350ปุ๊บ
ใช่
จำเป็นหมดแล้วอยากจะมาขอเพราะว่ามันจำเป็นอีกแล้วอะแต่การจำเป็นหลังเนี่ยมันต้องเป็นจำเป็นตาม1349 เท่านั้น
49แล้วเพราะว่าสิทธิ์1350มันหมดไปแล้ว
ซึ่งก็ต้องมีการชำระหนี้เอ้ยชำระเงิน
ชำระใช่ค่าเป็นค่าใช้ทางไป
โอเค
นั่นแหละเนี่ยก็คือตัวอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่มักจะเปิดด้วย1350แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะถูกปิดจบด้วยมาตรา1349 อยู่ดี
1349 ซึ่งอันนี้สวยนะ
ใช่
อืมก็
ถ้าจะแบบเอา1350ไปอีกเพิ่มขออีกนิดนึง
ยังไง
แล้วที่บอกว่าแบ่งใช่ไหมบางทีอ่ะพี่ไม้แบ่งขายให้หนูหนูแบ่งขายต่อให้กอไก่
อือฮึ ค่ะ
ทีนี้แบ่งกันแล้วแบ่งกันอีก
แบ่งเป็นสามสามสามตอนเลยนะ
คำถามคือกอไก่ถ้าจะขอเปิดใครอ่ะ
ขอเปิด ระหว่างน้องกับพี่
ก็จำไว้ว่า1350นะเราต้องขอผ่านที่ดินแปลงที่ได้มีการแบ่งแยกแบ่งโอนในครั้งหลังสุด
ก็คือขอของพี่เหรอ
พี่ไม้แบ่งให้หนูหนูแบ่งให้กอไก่แปลว่ากอไก่ต้องขอหนู
เขาก็ต้องมาขอของพี่
ถู
ขอของน้อง
กเพราะว่าเราต้องยึดที่ได้มีการแบ่งแยกแบ่งโอนในครั้งหลังสุด
อ๋อ
จะไปขอตั้งแต่ตั้งต้นพี่ไม้ไม่ได้กอไก่จะมาอ้างว่าแต่เดิมทีมันเป็นของพี่ไม้มาก่อนนะก็ไม่สนอะเรายึดการแบ่งครั้งหลังสุด
อือหือ นี่คือ 1350ใช่ไหม
เมื่อครั้งหลังสุด ถูกต้องเมื่อครั้งหลังสุดกอไก่เอามาจากหนูใช่ไหมต้องขอผ่านหนูเท่านั้น
อ๋อ
แต่ถ้าสมมติหนูไม่ได้มีทางออกสู่ทางสาธารณะ
นั่นน่ะสิ
ก็ต้องใช้1349ไงคะ
1349ผ่านใครคะผ่านน้องหรือผ่านพี่
ใครก็ได้เลยมันผ่านหนูไม่ได้อยู่แล้วเพราะหนูไม่มีทางออก
อ๋อ
เพราะอย่างที่บอกว่ามันจะ1350ได้หนูต้องมีทางออกตั้งแต่แรกนะแต่การที่
คนที่เราจะไปขอเขาต้องมีทางออกด้วย
ถูกแต่การที่แม่แบ่งให้หนูหนูไม่มีทางออกของหนูอยู่แล้วอะ
อ่า
แล้วหนูแบ่งให้กอไก่กอไก่มันจะมาขอผ่านหนู1350มันเป็นไปไม่ได้
โอเค
แม้เขาจะแบ่งมาจากหนูแต่หนูไม่มีทางออกตั้งแต่แรกซึ่งกลับไปที่หลักเกณฑ์เราข้อแรกของ1350เลยเห็นไหมคนชอบหลงกันแบบเนี้ยพอเห็นว่าแบ่งมาจากหนูปุ๊บ
ค่ะ อืม
1350เลยแต่ลืมดูไปว่าหนูไม่มีทางออกนะ
อื ม โอเค
มันก็จะเป็น 1350ไม่ได้ก็จะกลายเป็นว่ากอไก่ก็ต้องเป็น1349
ก็ใจเขาใจเราแหละ
ซึ่งก็คือ ถูกก็จะกลายเป็นที่ดินพี่ไม้ไป1349
แต่ใช้1349
ใช่ถูก
เพราะฉะนั้น มันก็จะมีแค่กรณี1349ไปเลยกับ1350ไปเลยหรือตอนแรกเหมือนจะเป็น1350แต่สุดท้ายมันจะไปจบที่ 1349
ถูกต้องใช่เนี่ย1350มันดูไม่มีอะไรนะ
อ๋อ แต่มันมีไง
มันมีนะมันมีเยอะมาก
แล้วในความรู้สึกคือมันน่าจะยากกว่า1349 ด้วย
ใช่จริงๆมันมีอีกหลายตัวอย่างมากแต่ที่ไม่อยากจะพูดเพราะหรือปะมันบางทีมันเป็นภาพเรื่องของทางอะถ้าเราพูดมาอย่างเงี้ยมันจะนึกภาพไม่ค่อยออกก็เลยพยายามยกตัวอย่างที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจและพูดไปแล้วคนสามารถคิดตามเราทันได้เพราะบางทีเรื่องนี้มันต้องอาศัยในการแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
ภาพอะว่าทางมันอยู่ตรงไหนมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็แต่คิดว่าที่พูดมาเนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างที่แบบ
อืม โอเค พอสมควร
น่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเข้าใจหลักของ1349แล้วก็1350แบบลึกซึ้งพอสมควรแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็ประมาณนี้
อ่าฮะ
นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมานั่งพูดคุยกันอย่างนี้เรื่อยๆแหละเพราะว่าน้องแจนเนี่ยถูก request มาเยอะ
ใคร request คะ
เยอะแยะไปหมดเลยนะคะตามดูคอมเมนต์ตลอดนะคะ
<laughs> โอเค โอเค
ก็สำหรับ EP นี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน
ค่ะ
EP ถัดไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ